สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้ผมขอนำคุณธรรมจากพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาเป็นกำลังใจแก่ทุกท่าน และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่ทุกๆท่าน วันนี้จากหนังสือของประกาศกมัคคาบีฉบับที่2ในบทที่7เป็นคุณธรรมแห่งความกล้าหาญ ที่มารดาและลูกทั้ง7คนกล้าปฏิเสธสิ่งที่กษัตริย์ให้เขาเหล่านั้นกินของต้องห้าม และคุณธรรมที่2คือคุณธรรมแห่งความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านยินดีบอกกับกษัตริย์ว่าท่านฟังเสียงองค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางธรรมบัญญัติของโมเสสเท่านั้นเอง ท่านไม่ฟังเสียงอื่นใดแม้ว่าตัวจะต้องตายก็ไม่เป็นไร เป็นความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณธรรมจากหนังสือมัคคาบีในวันนี้จึงมีคุณธรรมแห่งความกล้าหาญ และคุณธรรมแห่งความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เช่นเดียวกันกับนักบุญเชซีริอาที่เราระลึกถึงท่านในวันนี้ ท่านเป็นพรหมจารีและมรณสักขี ท่านยินดีที่จะเสียสละตนเองเพื่อรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า ยินดีที่จะถือพรหมจรรย์แต่เมื่อพ่อแม่จับให้ท่านแต่งงาน ท่านก็พูดกับว่าที่สามีถึงเรื่องของความยินดีที่ท่านจะถือพรหมจรรย์เพื่อที่จะรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าที่สามีก็ ยินดีที่ให้ท่านปฏิบัติตามนั้นและที่สุดแล้ว ว่าที่สามีและน้องชายของเขาก็ได้รับศีลล้างบาปเป็นคริสตชน แต่เมื่อต้องอยู่ต่อหน้ากษัตริย์เพื่อยืนยันความเชื่อที่ตนเองมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวไม่มีพระอื่นใดไม่มีเทพเจ้าอื่นใดมีแต่เพียงองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น กษัตริย์สมัยนั้นจึงตัดสินลงโทษเขาทั้ง3คนนักบุญเชชิลีอาด้วย ให้ด้วยความสาหัสทุกข์ทรมานและก็ตายในที่สุด ปัจจุบันนี้เหตุการณ์เหล่านี้คงไม่เกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นก็เป็นความกล้าหาญที่บุคคล ตัวผมเองด้วยก็ต้องปฏิเสธความชั่วร้ายต่างๆทั้งฝ่ายกายและฝ่ายใจ ปฏิเสธบุคคลที่จะนำมาซึ่งความชั่วร้ายนำมาซึ่งให้สังคมได้แตกแยกกันออกไปจากชีวิตของตนเองก็เป็นความกล้าหาญอีก แนวทางหนึ่งกล้าที่จะเสียเพื่อนกล้าที่จะเสียทีมถ้าทีมหรือเพื่อนมีแต่ความวุ่นวายสับสนอิจฉาริษยาแข่งแย่งชิงดีกันและก็ต้องการที่จะ ชิงดีชิงเด่นกัน นี่คือ ก่อให้เกิดความแตกแยกกันก็ต้องกล้าหาญที่จะปฏิเสธบุคคลเหล่านั้นและตนเองก็ต้องระวังตนเองตั้งมั่นอยู่ในความกล้าหาญเช่นเดียวกันกับนักบุญเชซิลีอาและมารดารวมทั้งลูกทั้ง7คนตลอดชีวิตด้วย ไม่ยอมรับนับถือเทพเจ้าอื่นใดกล้าที่จะปฏิเสธทุกเรื่องราวที่เป็นความผิดบาป แล้วก็เดินตามมรรคาแห่งความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดชีวิต ส่วนในนักบุญลูกาในบทที่ 19 ในวันนี้ก็เป็นคุณธรรมเรื่องของความชื่นชมยินดีและคุณธรรมเรื่องของการรู้จักตนเอง คุณธรรมเรื่องความชื่นชมยินดี วันนี้องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสเป็นอุปมาเรื่องของบุรุษผู้หนึ่งจะได้รับโอกาสให้เป็นกษัตริย์แล้วก็ไปรับการแต่งตั้งจากอีกเมืองหนึ่งและก็กลับมาเป็นกษัตริย์ของชาวเมืองนี้ แต่มีผู้ที่ไม่พอใจ แต่จึงส่งทูตเกลียดชังเขา จึงส่งทูตไปยังเมืองที่กษัตริย์จะไปรับตำแหน่ง เพื่อที่จะคัดค้าน แต่ที่สุดแล้ว ท่านที่ได้รับโอกาสจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เป็นกษัตริย์ก็กลับมาเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองนี้ ก็แท้ที่จริงแล้วบุคคลแต่ละคนก็ได้รับโอกาสต่างๆที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ทรงมอบให้ หน้าที่ที่พระองค์ทรงจัดสรรไว้ เป็นหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับบุคคลแต่ละคน จึงควรชื่นชมยินดีกับ บุคคลที่ได้รับหน้าที่ต่างๆ อย่าได้เกลียดชังอย่าได้ขัดแย้งอย่าได้คัดค้านใดๆปล่อยให้บุคคลที่ได้รับโอกาสทำหน้าที่ที่ตนเองได้รับก่อน เมื่อผลของงาน เกิดขึ้น จะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็ชื่นชมยินดีต่อไป หรือจะคัดค้านก็ต่อเมื่อสิ่งที่เขาได้กระทำนั้นบ่งชี้ถึงว่าเมื่อเขาได้รับโอกาสแล้วเขาทำหน้าที่อย่างไร แต่สิ่งแรกที่เมื่อเขาได้รับหน้าที่ บุคคลจึงควรชื่นชมยินดี ต่อเขาก่อน และคริสตชนก็คือความชื่นชมยินดีกับทุกๆคนในตนเอง <coughs> ในครอบครัวในชุมชนและในสังคม คุณธรรมประการที่สองก็คือการรู้จักตนเอง วันนี้ก่อนที่ผู้ที่จะไปได้รับตำแหน่งเป็นกษัตริย์และจะกลับมาเป็นกษัตริย์ก็ได้ให้เงินกับ ผู้รับใช้แต่ละคนไม่เท่ากันคนหนึ่งได้10คนหนึ่งได้5อีกคนหนึ่งได้1ก็เป็นหมายสำคัญว่าพระพรที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้กับบุคคลแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันแตกต่างกัน และก็มากน้อยไม่เท่ากันแต่บุคคลถ้าเข้าใจตนเองรู้จักตนเองว่าตนเองได้รับพระพรแล้วตนเองมีพระพรในเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วต้องนำพระพรนี้ไปก่อให้เกิดดอกออกผลให้มากที่สุดเพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่นจะได้รับประโยชน์จากพระพรนี้ อย่าได้เก็บงำพระพรที่ตนเองมี ก็ส่งไปถึงคุณธรรมแห่งความกล้าหาญที่จะต้องพูดที่จะต้องบอกที่จะต้องประกาศที่จะต้องตักเตือน ชีวิตก็จะเดินไปได้ด้วยความสุขด้วยความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าลืมนะครับวันนี้คุณธรรม4คุณธรรม คุณธรรมแห่งความกล้าหาญคุณธรรมแห่งความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณธรรมแห่งความชื่นชมยินดี และคุณธรรม แห่งการรู้จักตนเอง ขอให้เกิดความสุขนะครับแล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ